สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวมะขามแช่อิ่มแม่สุวรรณจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเดี๋ยวเราจะแกะใหม่ๆให้ดูเลยนะคะ ว่าในซองนะคะฝักจะใหญ่ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ก็จะชิมให้แบบเห็นในถุงเลยนะคะว่า ฝักของเราคัดเกรด A มาเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะก็ขนาด 1 กิโลกรัมนะคะ ภายในซองก็บรรจุแบบแน่น ๆ แบบนี้เลยแพ็กเกจสวยแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี้แม่ค้าจะชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะอร่อยแซ่บขนาดไหนนะ นี่ ฝักใหญ่เท่าหน้าเลยนี่นะคะ ดูความยาวนะคะ ลูกค้า สวยมาก เดี๋ยวแม่ค้าจะชิมให้ดูนะ อร่อยค่ะ อมหวานอมเปรี้ยว สามรสนะคะ ลูกค้า ขออนุญาตใส่ไปก่อน ในถุงนี้คือ 1 กิโลกรัมนะคะ จะได้ฝักใหญ่ ๆ แบบนี้เลย อร่อยมาก สั่งได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ทักมาสอบถามกันได้เลย ตอนนี้ จัดอยู่โปร 100 บาทเท่านั้นนะคะ 1 กิโลกรัม สนใจทักมาสอบถามได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
Alright, gentlemen, I want you to repeat after me, just how I do it. Ready? Your turn. Another good time.